สำหรับขั้นตอนการใช้รูปแบบรายงานแบบ Current Activities มีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ เลือกแถบเมนูโปรเจกต์นะครับ หาคำว่า Report จะปรากฏ Dialog Box ของ Report คลิกคำว่า Current นะครับ จะปรากฏชนิดของ Report 6 ชนิดนะครับ ชนิดแรกก็คือ Unstarted Task นะครับ เป็นรายงานที่แสดงงานที่ยังไม่ได้เริ่มดำเนินการนะครับ ชนิดที่ 2 คือ Task Starting Soon นะครับ เป็นรายงานที่แสดงงานที่กำลังจะเกิด ที่กำลังเริ่มดำเนินงานนะครับ ชนิดที่ 3 ก็คือ Task in Progress นะครับ เป็นรายงานที่แสดงงานที่กำลังดำเนินงานนะครับ อันที่ 4 ก็คือ Complete Task นะครับ เป็นรายงานที่แสดงงานที่เสร็จสิ้นจากการดำเนินงานแล้วนะครับ อันที่ 5 ก็คือ Should have started Task นะครับ เป็นรายงานที่แสดงงานที่ควรจะเริ่มดำเนินงานแล้ว แต่กลับไม่ได้เริ่มดำเนินงานจริงนะครับ อันที่ 6 ก็คือ Slipping Task นะครับ เป็นรายงานที่แสดงงานที่เสร็จสิ้นไม่ทันตามกำหนดที่วางไว้นะครับ แล้วเราก็เลือกชนิดที่เราต้องการจะดูนะครับ หลังจากนั้นเรากดปุ่ม select นะครับ ก็จะปรากฏหน้าที่เราต้องการที่จะดูขึ้นมานะครับ